นวนิยายผจญภัยลี้ลับในป่าดงพงพีเมืองไทย ล่องไพร ตอนวิมานฉิมพลี ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายของนวนิยายชุดล่องไพร จากบทประพันธ์ของน้อยอินทนนท์ บทที่ 36 ความรู้สึกหนหลัง ในที่สุดบรรยากาศอันเคร่งเครียดก็ค่อยคลายกลายเป็นเรื่องสัพยอกหยอกล้อกันไป เราใช้เวลาที่เหลืออยู่ทั้งวันในการพักผ่อนทั้งกายและใจจนกระทั่งตกเย็นหญิงรับใช้หรือภรรยาคนหนึ่งคนใดของทอก็ตามเข้ามาและบอกว่าพ่อเฒ่าต้องการพบเราในค่ำวันนั้นด้วยเหตุนี้หลังจากกินอาหารแล้วเราจึงชวนกันไปที่คูหาของแก ทอนั่งอยู่แต่ลำพังกับโบลาฟาพอเห็นเราแกก็ลุกขึ้นจากที่นั่งมาจูงมือไมร่าขึ้นไปนั่งแทนที่ของแกพลางบอกว่า เราคอยโอกาสนี้มานานนักหนาเพื่อที่จะบอกว่าเราเสียใจเพียงใดที่มารูบาทำให้เจ้าและก็พวกของเจ้าพากันได้รับความเดือดร้อนแต่ก็ไม่มีโอกาสจนกระทั่งบัดนี้ สีหน้าของไมร่าเรื่อไปด้วยโลหิตที่ฉีดแรงไปด้วยความยินดีปรีดาหล่อนมองดูพ่อเฒ่าด้วยนิตาอันเต็มไปด้วยความอ่อนโยนพลางบอกว่า ถึงฉันก็ต้องขอบใจพ่อเฒ่าที่ให้ความเป็นธรรมและความคุ้มครองแก่พวกเราเป็นอย่างดีขาดความปกปักรักษาจากพ่อเฒ่าแล้วยังไม่รู้ว่าอะไรบ้างจะเกิดขึ้นแก่พวกเรา พ่อเฒ่ามองดูหล่อนนิ่งอยู่นานในตาของแกขณะนั้นบริสุทธิ์และแจ่มใสเต็มไปด้วยความเมตตา เจ้าทำให้เรานึกถึงใครคนหนึ่งซึ่งอยู่ในความฝันมาช้านานนักหนาตั้งแต่เรายังเป็นเด็กเล็กอยู่จนกระทั่งเติบโตเป็นหนุ่มขึ้นมาและก็ถึงวัยชราผู้หญิงคนนั้นสีผมอย่างเจ้าเขาหน้าและสวดทรงก็อย่างเดียวกันในตาสีฟ้าอ่อนเต็มไปด้วยความปราณีทุกคราวที่เรามีความทุกข์เป็นต้องคลานเข้าไปหาเขาซบหน้าลงที่สวงอกหรือว่าหนุนตักร้องไห้ ฉันไม่คิดว่าผู้ชายที่เข้มแข็งอย่างพ่อเฒ่าจะร้องไห้กับเขาเป็น ไมร่าพึมพำพ่อเฒ่าได้ฟังก็หัวเราะเบาๆพลางหันไปจับบ่าด็อกเตอร์สมิธเขย่าสัพยอก ฟังเขาภรรยาของท่านแกว่าเขาคงจะมีสามีที่ใจแข็งมากทีเดียวจึงไม่รู้จักร้องไห้เป็นแต่สำหรับเราตรงกันข้ามร้องไห้กับเราดูจะเป็นของคู่กันตั้งแต่จำความได้ ใครทำอะไรผิดใจนิดก็ร้องไห้สะเทือนใจหน่อยก็ร้องไห้วาจาที่ปลอบโยนของผู้หญิงคนนั้นแหละที่ทำให้น้ำตาเหือดแห้งไป เวลาเราหกล้มหรือว่าได้รับบาดเจ็บทางกายความสัมผัสกับความอบอุ่นอ่อนนุ่มของมือผู้หญิงคนนั้นแหละ ที่ทำให้ความเจ็บปวดชอกช้ำเหล่านั้นอันตรธานไป แกหันกลับไปที่ไมร่าอีกครั้งพลางเอื้อมมือไปจับมือของหล่อนมากุมไว้ เจ้าพอจะทายออกไหมว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะเป็นใคร มารดาของพ่อเท้ากระมังเปล่าแกถอนใจเขาไม่ใช่มารดามาเกิดเกล้าซึ่งเราเกิดมาไม่ทันเห็นหน้าแต่เขาก็เหมือนมารดาที่แท้จริงของเราผู้หญิงคนนั้นเป็นภรรยาของเพื่อนบิดาเราเขารักเราเหมือนลูกเพราะไม่มีลูกของตัวเองเรารู้ว่าบิดาของเราก็รักเขาแต่ก็เป็นผู้หญิงดีคนหนึ่งซึ่งเรายังไม่เคยพบในชีวิตไม่เคยคิดนอกใจสามีทั้งที่เปิดโอกาสให้และแม้สามีของเขาตายไปแล้วก็ไม่คิดที่จะแต่งงานใหม่ นั่นน่ะเป็นผู้หญิงคนเดียวที่บิดาเราต้องการนักหนาแต่ไม่เคยได้เหมือนอย่างเจ้าผู้เป็นผู้หญิงคนเดียวที่เราบูชาทั้งรูปร่างและก็น้ำใจ ไมร่ายิ้มละไมมองตาสามีหล่อนแล้วก็ถอนใจดร.สมิธเองก็รู้ดีในความหมายนั้น นี่เป็นอภินันทนาการอันสูงสุดที่ภรรยาของเขาได้รับจากเจ้าแห่งขุนเขาสูงผู้นี้ทอเป็นหัวหน้าเผ่ามนุษย์ที่สืบเชื้อสายมาจากชาวเหนือผู้ทรนงองอาจเขารู้ดีว่าอภินันทนาการนั้นหมายถึงเขาด้วย ว่าควรแก่ความภาคภูมิใจเพียงใด ขอบคุณพ่อเท้าเหลือเกินที่ให้การยกย่องฉันถึงเพียงนั้น ไมร่าพึมพำพลางยกมืออันกำยำของชายชราขึ้นแนบที่แก้มขณะเดียวกันพ่อเฒ่าก็ก้มลงและจูบที่หน้าผากหล่อนเหมือนอย่างจะพึงจูบลูกจูบหลานเป็นความปรารถนาของเราเหลือเกินที่อยากจะให้ทุกคนอยู่ที่นี่ไปนานๆแกบอกพลางหันกลับมาหาพวกเราถึงโอลาฟาเองก็อยากจะตอบแทนความดีของเจ้าคนแคระนั่น แกชี้มือมาที่ตาเกิลกะเหรี่ยงชราเหลียวลอกแลกไปที่คนโน้นทีคนนี้ทีอย่างฉงน พ่อเฒ่าหมายถึงใครกันนาย ก็จะใครซะอีกล่ะนอกจากแก ร้อยเอกเรืองยุทธนากระซิบบอกแคละแปลว่าเล็กแปลว่าเตี้ยมองดูทีหรือว่ามีใครเล็กใครเตี้ยกว่าแก แต่ตาเกิลน่ะถึงจะตัวเล็กก็ใจใหญ่หน้านายทหารเรือง นิ่งๆท่านหน้าตาเกิลฟังพ่อเฒ่าต่อไปข้าพเจ้าบอก จะว่าเป็นคราวเคราะห์ร้ายก็เคราะห์ร้ายเคราะห์ดีก็เคราะห์ดีที่โอลาฟาออกไปเที่ยวแต่ลำพังและเกือบถึงแก่ชีวิตเพราะว่าถูกงูรัด พ่อเฒ่าพูดต่อมิฉะนั้นเราก็คงจะไม่ได้พบกันและวันหนึ่งเมื่อเราถึงแก่ความตายมารูบาได้เป็นใหญ่ก็จะเกิดความเดือดร้อนแก่ชาวป่าชาวเขาเหล่านี้ทั่วไป เราเองแต่เดิมก็คิดว่าสามารถที่จะสู้พวกผิวขาวที่ปกครองแถวนี้ได้พวกท่านเท่านั้นที่มาเปิดตาเราให้สว่างว่าถ้ามารูบาทำสำเร็จปลุกปั่นชาวเขาให้ร่วมมือกับเขาทำสงครามกับพวกผิวขาวพวกเราก็คงจะถูกทำลายถูกขับไล่จนหาที่อยู่ไม่ได้เราเองแต่แรกก็เสียใจที่แพ้ฝีมือเจ้าคนแคระและจำเป็นต้องทำตามสัญญายกตำแหน่งทายาทให้โอลาฟาอันเป็นเหตุให้เกิดสงครามกับพวกเผ่าโมรอมโบขึ้นแต่เดี๋ยวนี้เราคิดได้แล้วว่าเราทำถูกทุกอย่างที่กระทำเช่นนั้นมันอาจจะทำให้เราต้องสูญเสียหัวใจซีกหนึ่งของเราไป แต่เราก็ได้ผู้ที่เป็นหัวหน้าที่ดีที่สุดของคนเมืองนี้มาแทนเราและนั่นเป็นสิ่งเดียวที่เราปรารถนาในชีวิตนี่มันเป็นความภาคภูมิใจที่เราจะไม่ยอมแลกเปลี่ยนกับอะไร แกเดินเข้าไปกอดโอลาฟาซึ่งยืนอยู่ข้างเก้าอี้ที่ไมร่านั่งพลางตบหลังเบาๆเท่านั้นแหละที่เราต้องการบอกท่านแกพูดต่อไปถ้ามีเวลาพอไม่เร่งร้อนในการเดินทางกลับเราก็อยากจะขอร้องให้พักอยู่กับเราที่นี่ต่อไปนานสักหน่อยแต่ถ้ามีธุระจำเป็นเราก็จะจัดการให้โอลาฟาจะเป็นผู้ดูแลความปลอดภัยของพวกท่านจนกว่าพวกท่านจะไปถึงเบนยามาด้วยความปลอดภัย เราขอขอบใจท่านเป็นอย่างยิ่งพ่อเฒ่าในความมีไมตรีที่เชิญให้พักอยู่ต่อไป ไมร่าเอ่ยแต่ธุระข้างหน้ายังคอยอยู่และนี่ก็เกินกำหนดเวลามานานแล้วฉะนั้นจึงอยากจะขอลากลับเสียทีบางทีพวกเราทางโน้นอาจจะคอยฟังข่าวอยู่ด้วยความร้อนใจก็ได้ที่เห็นพวกเราหายไปนาน พ่อเฒ่าพยักหน้ารับและถามว่าถ้ากระนั้นเจ้ากับพวกต้องการจะออกเดินทางเมื่อไร ไมร่าสังเกตเห็นความหม่นหมองของแกแต่ก็ตัดใจตอบออกไปอย่างเหนื่อยเต็มที โดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ถ้าพ่อเฒ่าไม่ขัดข้องก็อยากจะเป็นพรุ่งนี้ สองพ่อลูกมองตากันครั้นแล้วโอลาฟาก็ถอนใจกล่าวว่า แต่แรกข้าคิดว่าพวกท่านจะมีโอกาสอยู่ที่นี่ต่อไปสัก 2-3 เพลา พวกเราต่างตั้งใจฟัง ว่าโอลาฟายังจะมีอะไรเหลือเพื่อเราอีกหรือไม่ก่อนจะจากกันทันใดเขาก็เอ่ยต่อไปว่าถ้าเป็นไปได้ข้าจะพาท่านไปป่าเหนือซึ่งเต็มไปด้วยสิ่งประหลาดมหัศจรรย์อีกหลายประการ เขาหยุดนิดนึงมองดูหน้าพวกเราทุกคนเหมือนจะค้นหาความตื่นเต้นจากเราที่ได้รับฟังข่าวใหม่หมายถึงสถานที่ที่พวกเรานักสำรวจมักจะไม่หยุดเมื่อได้ทราบว่ามันเป็นสิ่งประหลาดมหัศจรรย์ทันทีที่ข้าพเจ้าจะออกปากถามโอลาฟาก็ต่อว่า ที่นั่นมีมังกรขนาดใหญ่มีมนุษย์ซึ่งอยู่บนต้นไม้มีผีเสื้อใหญ่ขนาดแรงและเผ่าชนผมแดงซึ่งมีผู้หญิงเป็นหัวหน้ากินแต่เผือกมันเป็นอาหารและผู้ชายเป็นของกลาง ฟังดูเข้าทีดีนะนายตะเกินตะแคงศีรษะมากระซิบกระซาบเบาๆกับข้าพเจ้าทันที น่าเสียดายที่ข้าไม่มีเวลาจะได้สนองคุณท่านทั้งสองนั่นโอลาฟาพูดต่อไปเพราะถ้าไม่ได้ท่านข้าก็คงถึงแก่ความตายไปแล้วดวงตาของโอลาฟานิ่งแต่ใบหน้าตายหันมาทางข้าพเจ้า ลืมเสียดีกว่าโอลาฟาข้าพเจ้าว่าคนเราเมื่ออยู่ในป่ามีโอกาสให้ความช่วยเหลือกันทั้งนั้นฉันเชื่อว่าตาเกิลกับฉันตกอยู่ในความคับขันอย่างนั้นท่านก็คงจะให้ความช่วยเหลือแก่เราเช่นเดียวกัน แต่ข้าก็ไม่มีโอกาสช่วยท่านนอกจากท่านช่วยชีวิตข้าเขาตอบช้าๆบุญคนอย่างนั้นเป็นสิ่งที่ลืมกันไม่ได้ง่ายๆแต่เอาเถอะครั้งนี้พวกท่านอยู่นานต่อไปไม่ได้มีโอกาสมาคราวหน้าขอให้พยายามข้าจะพาท่านไปดูมังกรขนาดใหญ่มนุษย์ที่อยู่บนยอดไม้และก็เผ่าชนผมแดงซึ่งมีผู้หญิงเป็นหัวหน้าเขากล่าวซ้ำเต็มไปด้วยความมั่นใจในสิ่งที่เขาเสนอถึงสิ่งอัศจรรย์นั้น เราขอบใจละโอลาฟาวินเบอร์โจนว่าแต่อย่าเพิ่งให้รับปากอะไรอนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอนในทางกลับกันขอให้เราตอบแทนการต้อนรับของท่านบ้างถ้ามีโอกาสลงไปสู่ชายทะเลตอนล่าง พอเท่าได้ฟังก็สั่นศีรษะพลางยิ้มละไมในข้อนั้นเห็นจะขัดข้องแกว่ามารูบาผู้ที่มีอันเป็นไปผู้หนึ่งแล้วเพราะท่องเที่ยวไกลและก็มั่วสุมกับชาวเมืองเหล่านั้นเราไม่ต้องการจะให้โอลาฟาเสียไปอีกคนหนึ่ง การพูดอย่างตรงไปตรงมาของแกทำให้พันเอกโจรอดหัวเราะไม่ได้และพวกเราก็พากันหัวเราะไปตามๆกันทันใดนั้นเองไมร่าก็ลุกจากเก้าอี้และหันไปหาแก ถ้าพอเท้าไม่มีอะไรอีกพวกเราก็อยากจะกลับไปพักผ่อนหลับนอนเพื่อเตรียมตัวออกเดินทางในวันพรุ่งนี้ ดีแล้วเราจะสั่งให้โอลาฟาเตรียมคนไว้ให้พร้อมแกตอบขอให้ทุกคนไปโดยสวัสดิภาพและเพื่อจะไม่ได้พบกันอีกเราขอโอกาสลาเสียแต่บัดนี้ แกยื่นมือออกมาสัมผัสกับพวกเราทุกคนแต่ทันใดที่ถึงรอบของไมร่าแกก็คุกเข่าลงข้างหนึ่งพลางเอื้อมมือไปกุมมือทั้งสองของหล่อนไว้ในลักษณะนั้นดูแกไม่ต่างอะไรเลยกับนักรบโบราณหรือยอดอัศวินผู้กำลังรอรับราชสวนีจากนางพญาของตน ผมอันยาวปลิวไสวในตาอันแจ่มใสวาวามของแกเงยขึ้นจ้องดูหน้าหล่อนอย่างเต็มไปด้วยความรู้สึก ลาก่อนเจ้าผู้เป็นที่รักของข้าแกพึมพำพลางก้มลงจูบมือหล่อนด้วยความคารวะ ข้าจะคิดถึงเจ้าตลอดไปอย่างที่ข้าเคยคิดและก็ฝันถึงนางผู้นั้นมารดาที่ข้าไม่เคยรู้จักและคนรักที่ข้าไม่เคยมี